สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พี่น้องมาเบิ่งคุณแม่
สบายดีพี่น้อง
เกาะหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
เกาะหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
เกาะหน่อไม้เดือขี้ปากงัวพี่น้อง นี่
งัวนอนอยู่พู้นพี่น้อง ผู้ถ่ายเพิ่นเบิ่งในบักไกล
ผู้พี่น้อง งัวนอนอยู่เถียงเก่าพี่น้องเอ้ย
มาว่าเขาบ่เคยมา ว่าเผาหน่อไม้มาโลมากินจนเบิดเมื่อคืนนี่
ยังเหลือแต่บ้องมันพี่น้องเอ้ย
มาแต่นอน
ยังเหลือแต่บ้องมันนี่ว่าไง งัวกินเบิด ตัวปลายมัน ยังเหลือแต่บ้องมัน ยังเหลือแต่ตัวมันแข็ง มันก็จ่งมาให้ตัวมันแข็งกันเนาะ
ตัวอ่อนมันก็กินเบิด
ตัวอ่อนมันกินเบิด ตัวอ่อน ตัวแข็งมันอันเอา
หน่อไม้ ไปกิน สามยอด
สามยอดบักใหญ่พี่น้อง สามยอดสี่ยอดบักใหญ่ว่าไง เหลือแต่โตมันพี่น้องเอ้ย
เหลือแต่ขอมันนี่แหละ
เหลือแต่ขอมัน
งัวมากินเมื่อคืนนี่ เจ้าคือบ่เคยมา
แต่เสียดายเนาะ ใหญ่พี่น้อง
สับว่าสิใส่ถุงไว้พี่น้องเอ้ย
ไง สองอันใหญ่กว่าหน้าบ่าวสีอีกนี่ สองอันนี่ บัดมาลักกิน เออ
เจ้าคือบ่เคยมาว่ะ เมื่อคืนนี่เพิ่นมา
มันก็ย่างมาหากินเนาะ หมอพระไอ้ว่า
ฝนบ่ตก
เผาหน่อไม้มาให้งัว
เผาเด้ ลวกมือลวกตีนพี่น้องเอ้ย
บัดว่างัวกินเด้
เอาเช้าเดือดแต่บ้องมัน
เอาจนเบิดเนาะ มีแต่บ้องมัน อ่อนเนาะเอ้ย งามครับไง ใหญ่ครับ
พี่น้องเอ้ย ฮอดหูฮอดตา
เป็นไข่ทุกคนพี่น้อง
ได้ไปบุญช่วงเฮือบ่วะ ถ้าหมุนนี่ก็สิได้ไปเนาะพี่น้อง
ได้ไป ยังสิบ่ได้ไปเนาะ อีกจักหน่อยก็ฮอดพี่น้อง มื้อนี้ที่ว่ามื้อนี้ที่ 6 ที่ 7 ที่ 8 ที่ 9 ที่ 10 อีก 3 มื้อพี่น้อง อีก 3 มื้อก็ไปบุญช่วงเฮือ
มาเด้อ มาดินนำกันเด้อติ
แม่น ถ้าไผอยากมาดินก็มาดินเด้อ อยู่ที่สะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย
อยู่ฝั่งไทยบ่ ต่างประเทศ มาเที่ยวมาดินนำกันเด้อ
ยังมาดินก็มาได้พี่น้อง สะหวันนะเขตยินดีต้อนรับ เกาะพี่น้อง ครับได้นี่ ยามแลงขั่วกิน
มันอ่อน ไว้ขั่วกินเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย
ซุมแซวกันยามแลงพี่น้อง ยามแลงอะ โอ้ นี่เอาไปแกงกิน
งานเก่า
ทีมงานเก่า ทีมงานบ้านนา ทีมงานสายกินกับพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะ
เนี่ย
ขูดมือเจ้าของ
ปาดโต
เออ เจ็บ
เก่งแท้นี่ ขูดมือเจ้าของมัน หน่อไม้ หน่อไม้
พี่น้องเอ้ย บัดหน่อไม้ก็ขูดมือเจ้าของ
หน่อไม้มันน้อยเพิ่นบ่ โดดจังไดเนาะ ไปขูดมือเจ้าของ
แทงตุกดวงตุกมีเลือด
เลือดบ่มีนะ เลือดเบิดเลย
แทงตุกดวงหาบ่มีเลือดเอาเจ็บเจ็บ
ຄຸນພໍ່ເພິ່ນກໍຈັກເຮັດຫຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ພຸ້ນ ໝູນົງໝູນ້ອຍຢູ່ ປ້ອງປັງ
ຈັກເຮັດຫຍັງ
ຈັກເຮັດຫຍັງ. ມາຈອບເບິ່ງຄຸນພໍ່ເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄຸນພໍ່ເພິ່ນເຮັດຫຍັງພີ່ນ້ອງ? ລຸງໝູນ້ອຍຢູ່ພຸ້ນ ເຮືອນພຸ້ນ. ເບິ່ງຄຸນພໍ່ເພິ່ນກ່ອນ. ອັນນີ້ກໍເສື້ອອັນທີມໄກ່ເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີແມ່ນີ້ກະທີມງານຫຼາຍຄົນ.
ເຮັດຫຍັງໂປ່ງໆຢູ່?
ບໍ່ ລຸງໝູນ້ອຍຢູ່ນີ້. ຮະ?
ສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງ.
ເຮັດຫຍັງນີ້?
ຊິເອົາມາອັດຫຍັງ?
ໜ້າຕ່າງນີ້ນະ.
ໜ້າຕ່າງນີ້.
ອັດວ່າຈະດີຄືເປັນງ່າງອອກນີ້.
ໂອ້ ມັນເພເນາະ.
ເພ
ເພສອງໄມ້ກ່ອນ ດຽວກ່ຽວເຂົ້າກ່ຽວນ້ຳມັນ.
ຢ້ານໂຈນເຂົ້າບ້ານບໍ່?
ໂອ້ ຢ້ານໂຈນເຂົ້າບ້ານແລ້ວ.
ບໍ່ມີ ບໍ່ມີ
ບໍ່ມີຫຍັງດອກ ຢ້ານວ່າເຂົ້າໄປຫາເອົາ
ບໍ່ມີປະຕູໂປ່ງຢ້ຽມພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຢ້ານຄົນລັກກະເປົາເຂົ້າບໍ່?
ເຂົ້າຫົວນ້ຳຍັງຢູ່ໃນກິນນະ. ໄວ້
ບໍ່ມີປະຕູໂປ່ງຢ້ຽມພີ່ນ້ອງ ຫາເອົາແນວມາອັດເອົາພີ່ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີເງິນມີຫຍັງພຸ້ນແຫຼະ.
ຖ້າມີເງິນ.
ເອີ ຕົວແດງຕົວໄຟບໍ່?
ເດຕອກເດເພ ເດຕອກເພຢູ່.
ໂອ້ ກະລະເນາະ.
ເສື້ອຕອກຍັງບໍ່ແລ້ວ ຍັງບໍ່ໄດ້ ເກຍມາໃສ່.
ເອີ ໄໝ້ແລ້ວ.
ຍັງໄງຢູ່ອ່ອນໃໝ່ກະດູນີ້
ໄໝ້ເນາະ ເຮັດໄດ້ໄດ້
ບອກເລກເດ້ເນາະ. ໄດ້ກໍບອກເລກເນາະ.
ແລ້ວຊິໄລ່ຈັກເທື່ອຕິບໍ່? ບໍ່ພື້ນພັນກໍບໍ່ຄິ້ວ.
ເອົາແມ່ບອກເລກ ບອກແລ້ວມັນ
ບໍ່ຖືກບໍ່?
ບອກວ່າບໍ່ຊື້ ບອກ ຊື້ແລ້ວບໍ່ຖືກ ອັນນີ້
ບອກໃຫ້ຖືກເນາະ ຈັ່ງໄດ້ບໍ່ເນາະ ຖືກບໍ່ຢ້ຽມກັນ.
ນີ້ແຫຼະ
ອັດໄວ້ຊີ້ແຫຼະ ຊ່ຳໄດ້ເງິນ.
ຈັກຍາມໄດ້ຊິໄດ້
ຍາມໃດແລ້ວ ບໍ່ມີກໍອັດໄວ້ນີ້ແຫຼະ.
ເບິດຫຼາຍພັນຢູ່ເນາະ ປະມານຈັກພັນ?
2,000 ປາຍ.
ປະມານ 2,000 ບໍ່?
ພັນປາຍ.
2,000 ປາຍ.
ເອີ ຊ່ຳໂຕມີກໍມາໃຫ້ບໍ່ ຊິໄປຊື້ບໍ່?
2,000 ປາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມີບໍ່?
ແລ້ວປະຕູໂຮງຢ້ຽມນີ້
ແປດໃບ
ແປດໃບ 2,000 ປະມານ 2,000 ປາຍພີ່ນ້ອງ.
ເອົາຖືກເນາະ ເອີ ວ່າເອົາແທ້ເນາະ ພໍແລ້ວເນາະ ຂອງທຳມະດາ.
ທຳມະດາແນ່ ອັດປິດຕາໄປພໍ.
ເອີ ແລ້ວ
ກອງໜຶ່ງ
ຊິດົມບໍ່ຄົນຫັ້ນກະ
ໃບລະ 200.
200 ໃບທຳມະດາເດ້ ໝົດດິງໝົດລາຍໄປເດີ ບໍ່ຈັກໄວ້ຕົວນີ້.
ໂອ້ ທຳມະດາແນ່ເນາະ ດູດາແທ້ ຢູ່ນາຊື່. ບໍ່ເລີຍ ພໍຄົນບໍ່ຊ່ອງເຫັນ.
ເອີ
ນັ້ນພໍຄົນເຂົ້າໄປ ພໍບໍ່ມີຄົນເຫັນນອນກອດຈັ່ງສະຫຼຸບຢູ່ ຈະໄດ້ວ່າຄົນກາຍທາງວ່ານອນກອດກະຫຼຸບຢູ່ ອ້າວ ຍັງບໍ່ຕື່ນບໍ່ວະ.
ໃຜຊິມາສົ່ງ?
อัดปองเดียวนี่บ่
ว่า
อัดแล้วสินะอัดแล้ว
เนี่ย ไปนาบ่ เกี่ยวแล้วบ่เข่านะ เดี๋ยวมาเกี่ยวเข่านะ
สิไปรับจ้างนี่ติ สิไปรับจ้างนี่บ่
สิพารับจ้างเกี่ยวเข่าเอาเงินนี่นะ สิพารับจ้างเกี่ยวเข่าเอาเงินนี่วะ
ของเขาท่านแก่บ่
ก็คือว่าเกี่ยวแต่ปีแล้วดิ
เก่าก็คือ
ก็คือว่า บอกเกี่ยวเข้า
ชุกไว้แท้แต่เก่านะ นี่พี่น้อง ฟังพี่กะ
เออ
อัดเอาพี่น้องพี่กันเนาะ
ยามกลางคืนหนูแล่นเข้าเลย
นี่
เนี่ยหนูกัดเข้า
เออ
ลุบลุบอยู่หนูนะ
เฮาก็บ่ได้สร้างเบิ่งได้แน่นั่น
อ๋อ นี่พี่น้องประตูมีอยู่สามสี่อันนะพอเนาะ สี่บอลพี่น้องหมดคันมาในเบิดก็ประมาณ2,000คันซื้อ
ไป
แม่ได้เฮาบ่ได้เห็นเนาะ
แปดแผ่นพี่น้อง
เป็นไป
แปดแผ่นก็เบิดก็ประมาณ2,000 กว่าพี่น้องเอ้ย2,500น่าสิได้ประตูโป่งเยี่ยมเนาะ
เออ
ถ้าให้มีเงินจักหน่อยก่อน
เออ จะเหียแต่ยามไหน
ประมาณ2,000เนาะ2,000ปลาย2,000 2,500พี่น้องก็ได้ประตูโป่งเยี่ยม ขอให้มีเงินก่อนพี่น้องเอ้ย ได้ประตูโป่งเยี่ยม
3 ปีเลย
2-3 ปีเลยพี่น้อง ยังไม่ได้ประตูโป่งเยี่ยมอยู่
บ่มีเงินเนาะ
มีเงิน ขายหมูก็
ชื่อหยัง
จะซื้ออย่างขายหมูเนาะ
หมดหมูเลยหมดเงิน
บ่ได้โม่กับเงินกินไปวันๆสิ
พอได้ซื้อกินพี่น้องเอ้ย ขายหันขายนี่ก็ บ่พอ
พอใช่ไหม
บ่พอ <laughs>
ผมเป็น
ว่าสิได้แนวมันเป็นประโยชน์ยังบ่ได้เนาะนี่
เพื่อสิได้คงเยี่ยมก็บ่ได้
ปีนี้ว่าคันคาดหวังไว้ว่าสิให้มันได้ประตูโป่งเยี่ยมว่าปีนี้ คันว่ามี เงินไหม
ตักน้ำตักน้ำสร้าง
อะไรเนี่ย โอ้ย ฮะ
ได้ถุง ถือได้ติด
เฮ้ยนี่สิลงสร้างบ่วะนี่
อ๋อมันลงนะตักน้ำ ตักสร้างใหม่แล้ว พุทธเจ้า
ใช้ไว้ไว้ให้งัวกินบ่
พี่น้องเอ้ย
ไม่เห็นง่วย
นี่
ไก่นะ
มันนี่ <laughs> น้ำใดก็พี่น้องเอ้ย นี่เสียเงินก็มานี่ ใดก็ว่าสิขุดเอาท่อพอเนี่ย
ว่าจะขุดมันน้ำออกมัน
น้ำมันออก
ได้หรือบ่
บ่เนาะ ไหลตกหลุมพุ่นเลยพี่น้องเนาะไหลกะ
ถึงยังไง
ตกหลุมพี่ไหลกะ
เอาที่บ่มาตัก
นี่ ตกหลุมพี่เลย
ขึ้น โหเนาะ ไปเห็นอยู่ ตกแนะนำ
มีแต่แนวเสียเงินพี่น้อง นั่นก็สิไปหาซื้อได แล้วก็บุญไดอีกพี่น้องเอ้ย บุญไดอีก โอ้ย มีแต่แนวเสียเงิน บุญไดก็จักแม่นจักพัน จะซื้อไดอีก 4,000 ผมจัก ซื้อไดก็ เจาะ 4,000 อันไดเท่าไหร่ ได 2,000 เจาะ 4,000 ได 2,000 รวมกับประมาณ 7,000 นะพี่น้อง ประมาณ 7,000
มาเกี่ยวข้าวจะได้จักน้ำให้งัว จะได้โยมน้ำให้งัวอีก
โยมน้ำให้งัวอีก ขึ้นมาเกี่ยวข้าวพี่น้อง บัดน้ำสิอาบก็ยังบ่มีบัดนี้ พาโต้วะ พักไปยังบัดนี้ โยมน้ำก๊อกนะพี่น้องเอ้ย ถ้าสามได้น้ำได้ใน ก๊อกก็ถอยปีพี่น้อง โยมจอดจอด คอยพี่น้อง ก๊อกก็ โยมเทื่อน้อยเทื่อใดไปพี่น้องเอ้ย นี่น้ำสร้างใหม่พี่น้อง โอ้ นี่ ทุ่มหัวบ่เนี่ย
ทุ่มหัว
โอ้
มันน้ำออก น้ำออก
ใส่อยู่ได้นี่กะ ตักพอได้ให้งัวพี่น้อง ขุดเอาพี่น้องเอ้ย ว่าสิ อย่างน้อยก็ได้ไหล ยังเอาไข่เห็นเนาะ นี่ไหลก็บ่ได้ ลงหลุมเลย มาตรฐานอะดีนี่ น้ำมันออก ตักพอให้งัวพี่น้อง
เนี่ยมันเคยได้กินน้ำแดงก็ว่ากินแต่นี่
แม่นได้เห็นเนาะ
น้ำหน้ามันบ่กิน
มันเคยกินน้ำอันนี้เลย มาตักให้ได้กินได้งัวกะ มักน้ำนี่นะเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ยนะ แม่สิได้เสียเงินก็เสียอยู่หั่น เมื่อกี้ว่าดีใจได้ อุ่นใจได้ว่าสิบ่ได้เสียเงินว่ะ ดึงขึ้นมาตอนไหน พาดว่าเชือกขาดลงลุ่มพุ้น เรียบร้อยว่ะ วันนี้เสียเงินคักบัดนี้ ฮะ บ่มีได้เห็นเนาะ ตักอยู่นี่ได้ครับ ขายงัวทึกแล้ววะเนาะ อันนี้ ขายงัวขายหยังพุ่นได้บัดนี้ ขายงัวสองตัวเจ้าอันแหละ ก่อน เอาเงินงัวสองตัวนั่นแหละ ซื้อบ่ได้ ห่าน เอาหยังจะเฮ็ดบัดนี้ ขายงัวซื้อยากินคุณแม่กับพี่น้องเอ้ย สิเจาะอีกบ่อนใดพอนี่ เจาะใกล้กันนี่ โอเคเนาะ
เจาะเนี่ยใกล้ๆ กันให้เราน้ำมันแห้ง
แม่นแนะนำแถวนี้แห้งพี่น้อง เปิดอันดำนายังได้
ได้เบิดมื้ออยู่บด
บ่ได้แห้งเจาะลงไปวัดมันคือคนละปองไผสิจักอะ คือว่าแหละ น้ำแห้งหลายก็เทไว้ <laughs> นี่สามถังเพียงเนาะ ได้สิกินที่นี่ก็ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวสีก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อ ติดตามชมคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง ขอบใจเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวสีเนาะ อยู่ดีมีแฮงกันเบิดสุขุสุคนเด้อ สบายดีพี่น้อง